สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่องหนุงหนิง KJ Channel นะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวระยองแล้วก็มาหาทุเรียนระยองทานกันนะคะ ตอนแรกจะไปบุฟเฟ่ระยอง แต่มีความผิดพลาดประการหนึ่งนะคะ ก็คือมันเต็มซะก่อนนะคะ ก็เลยมาที่ตลาดสดกันเลย เป็นตลาดสดค้าส่งทุเรียนไปเลยนะคะ คือตลาดตะพงระยองนะคะ มาดูกันว่าราคาเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะคะ คือแบบอัปเดตสดๆใหม่ๆเลย เป็นต้นฤดูการ กินทุเรียนกันเลยนะคะ ราคาจะแรงหรือเปล่านะคะ ทุกคนไปชมกันเลย และนี่นะคะเราก็เดินทางมาถึงระยองกันแล้วนะคะ เรา ขับรถวนเวียนว่าเอ๊ะเราจะไปกินทุเรียนที่ไหน เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันก่อนนะคะ ทุกคน เราก็เลยตัดสินใจว่า เมื่อวันนี้ไม่ได้กินบุฟเฟ่ทุเรียนแล้วนะคะ เราก็ขับไปที่ตลาดนัดกันเลย ไปดูราคาว่า จะไหวไหม จะโอเคไหมนะคะ เรามีจุดมุ่งหมาย แม้จะมีฝนมาก็ตามนะคะ ทุกคน นี่ฝนก็ตกเป็นหย่อมๆ ตก <laughs> ไม่ใช่ตกดิ ตกมาเป็นช่วงๆกันเลยนะคะสำหรับวันนี้ขับรถวนๆเวียนๆกันอยู่แถวระยองนี้นะทุกคน และนี่นะ เริ่มหนาแน่นตอนแรกเข้าไปในเส้นข้างในของระยองนะ ก็ว่าเอ๊ะทำไมคนหายไปไหน ปรากฏว่า นี่เลยเขามาอยู่กันตรงนี้ สี่แยกแถวแถวตลาดตะพง เพื่อที่จะเลี้ยวเข้าไปหาดอะไรนะหาด อะไรนะ ที่เขาดังๆอ่ะจำชื่อหาดไม่ได้ คือถ้าเลี้ยวไปนี่คือเขาเล่นกันถนนแดงแน่นๆกันเลยนะคะ จนถึงยาวถึงหาดเลย ถ้าหากว่าสงกรานต์ปีนี้นะคะ ใครที่อยากจะมาเล่นสงกรานต์ที่ระยองหรือชอบ คนเยอะๆนะคะ ไปแถวหาดรู้ละ หาดแม่ลำพึงนะคะ ทุกคน นี่รถติด เขามาอยู่ตรงนี้กันนะคะ ทุกคน เอาน้ำใส่ถังกระบะเลย นั่งกันเต็มคันรถนะคะ คือแน่นๆนะคะ ถ้าหากใครไม่อยากจะมาเจอรถติดก็เลี่ยงๆเส้นนี้กันนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเขาจะลงไป หาดแม่ลำพึงกันนะคะ ทุกคน รถแน่นมาก ค่อยๆไปใจเย็นๆ แต่เป้าหมายของเราไม่ใช่หาดแม่ลำพึง เพราะว่าไม่น่าจะรอดนะ ไม่น่าจะไหว เพราะว่ารถน่าจะติดมากๆ เราจะแวะที่ ตลาดนัดทุเรียนผลไม้สดนะคะ ตะพงระยองนี่ ใกล้แล้วนะคะทุกคน นี่เขาก็เล่นน้ำกันสนุกสนานนะทุกคน เราก็ สายเล่นน้ำที่ บางแสน ไปแล้วนะคะเนี่ยมาถึงแล้วตอนนี้เราก็มาถึงหน้าตลาดผลไม้ตะพงระยองแล้วนะทุกคนนี่บรรยากาศของร้านเขานะ ก็ใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันว่า มีทุเรียนไหม หรือมีอย่างอื่นนะแล้วก็ราคาเป็นยังไงบ้างเราไปชมกันเลยและนี่นะทุกคนก็คือมาถึงเรายังไม่ได้เข้าไปในตลาดนะเป็นข้างทางที่เขาอยู่นอกตลาดนะคะเขาก็จับจ่าย ซื้อสอยกันเต็มไปหมดเลยนะพูดชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะลิ้นพันกันหมดแล้ว นี่ ใหญ่มากนะ แต่ตอนเนี้ยที่หนิงมาเนี่ยคือเขาใกล้จะปิดแล้วเขาปิด6 โมงแต่หนิงอะ เพิ่งมาถึงตอน5 โมงนะคะก็เลยต้องรีบเดินนิดนึง นี่ทุเรียน ลูกใหญ่เหมือนกันนะคะทุกคน มีหลายจังหวัดเลย มีหลายสายพันธุ์มากๆมีทั้งชะนีไข่ก้านยาวหมอนทองนะคะอันนี้เขาก็ จะแพ็คมาแล้วแกะมาแล้วนะคะทุกคนนี่มีทุเรียนมีละกงละกำนะคะ นี่นะคะเป็นตลาด แล้วก็มีอะไรอะ ทุเรียนทอดนะ มีหลายราคามาก ช่วงนี้จะเป็นสุกแบบห่ามๆกรอบนอกนุ่มในซะเยอะนะถ้าใครชอบกินเละๆไม่ค่อยมีเพราะว่า ยังไม่สุกเหมือนเขาเพิ่งตัดมากันนะคะ เนี่ย บางที่นะราคา180อะไรอย่างนี้ก็คือนกกระจงนกกระจิบก็มีนะคะทุกคนโลละ220 บาท แล้วก็มีกระดุมด้วยนะคะแล้วก็ชะนีไข่ร้านนี้180 บาทลูกใหญ่ๆกระดุมโลละ180น่าจะพูสวยนะทุกคน และนี่เป็นทุเรียนทอดถุงละ100ก็มีนะ เยอะแยะนี่เขาให้ชิมด้วยนะเขาทอด อบกรอบสดๆกันเลยของแห้งอาหารทะเลแห้งก็มีประปรายนะคะแต่ที่นี่ทุเรียนเยอะจัดเลยนะคะทุกคน แต่มีหลายร้านนะถามว่าจะเอาแบบลูกได้ไหมแม่ค้าก็จะบอกว่ามันยังไม่สุกเลยมันต้องอีก
นะ
2-3 วันถึงจะปอกได้เราก็เลยเอาแบบเป็นแพ็คนี่แหละเอามา2แพ็คนะคะก็ราคาอยู่ประมาณแพ็คละ230 250ให้แม่ค้าเขาลดให้อีกนิดหน่อยนะคะ เจรจากับแม่ค้าได้อันนี้เป็น มื้ออาหารเย็นของเราวันนี้นะคะคือฝนตกหนักมากๆหลังจากที่ไปซื้อทุเรียนมาแล้วนะคะก็เลยหาที่กินข้าวยากมากเลยก็เลยมาจบกันที่ห้าง 5D ที่ระยองนะคะก็แวะมากินข้าวสักหน่อยหนึ่งหลบฝนด้วยคือแบบเหมือนพายุเข้าฟ้าผ่าแลบๆเลยนะคะถ้าหากว่าใครชอบมาเที่ยวระยองก็ตามมาเดินตลาดนัดตรงนี้ได้นะคะถ้าหากว่าใครถูกใจราคานี้ก็แวะมาได้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะฝากช่องหนุ่งนิ้ง KJ Channel ไว้ด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า